สวัสดีครับ อยู่กับ Channel OTAKUULTRA นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Action Figures WWE Elite Wrestlemania 32 The Undertaker นะครับ ก็เป็นการรีวิว Action Figure มวยปล้ำคลิปแรกของผมเลยหลังจากที่เคยรีวิวแบบ Marvel DC แล้วก็Mortal Kombat มานะครับ โอเคต้องบอกก่อนว่า WWE Elite Wrestlemania 32 เนี่ย ก็จะเป็นซีรีส์ที่ออกมานะครับในปี 2015 นะฮะก็คือเป็นปีที่ WrestleMania เนี่ยเป็นครั้งที่ 31 ในปีนั้น แต่ว่าช่วงแบบช่วงปลายปีเนี่ยเราก็จะมีการทำไม่สิ ไม่ใช่เราก็จะโทษทีก็เป็นทาง Mattel จะมีการทำ Action Figure เพื่อเป็นเหมือนเป็น wave พิเศษสำหรับโปรโมท WrestleMania ครั้งต่อไปคือครั้งที่ 32 ในปี 2016 นะครับ ก็จะเป็นแบบซีรีส์ที่ไม่ใช่ซีรีส์ทั่วไป คือWWE Elite เนี่ยเป็น Action Figure มวยปล้ำของค่าย Mattel ที่จะแบบเหมือนเป็นอีกเกรดหนึ่งนะ คือจะมี 2 เกรดคือ Basic Figure นะ ก็ Basic Figure ก็จะแบบว่ารายละเอียดจะน้อยกว่าจุดขยับน้อยกว่า ราคาถูกกว่าใช่ไหมแล้วก็จะมี WWE Elite ก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งที่ Mattel ทำมาก็จะราคาสูงขึ้นมานิดนึงถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่ประมาณ 34 ดอลลาร์หรือเปล่า หรือ 20 กว่าดอลลาร์นี่ผมไม่แน่ใจนะ หรืออาจจะเป็น 10 กว่าดอลลาร์ก็ไม่รู้ เพราะไม่ได้ดูราคามานานมากแล้ว แต่ว่าแบบพวกตัว WWE Basic เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแบบ9.99 7.99 8.99 ก็ถ้าให้ผมเดานะ ตัว Elite น่าจะอยู่ที่ประมาณแบบว่า 10 ปลายๆดอลลาร์ก็ผมว่าเดี๋ยวตอนตัดต่อผมน่าจะรู้แล้ว ผมน่าจะใส่ราคาตรงนี้ ก็เป็นว่าเป็นอีกลายหนึ่งที่เขาจะทำมาแบบเป็นหลายๆ wave ตั้งแต่ wave 1ถึงปัจจุบันแบบหลายสิบ wave เลย เพราะว่า Elite คือทำออกมาบ่อยมากบ่อยมาก เพราะมวยปล้ำก็จะมีการอัปเดตชุดทุกๆ ปีใช่ไหมตามเนื้อเรื่องต่างๆ แล้วก็จะมีพวกชุดเก่าๆด้วย เพราะฉะนั้น Mattel ก็จะทำ WWE Elite เนี่ยออกมาหลาย wave มากๆ แล้ว Undertaker ก็เป็นตัวหนึ่งที่ถูกทำออกมาบ่อยมาก มีไม่ต่ำกว่า 20 ตัวนะครับใน WWE Elite แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำเพื่อโปรโมท WrestleMania 32 แล้วก็จะมีเพียงแค่ Brock Lesnar กับ Undertaker เพียงแค่ 2 ตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอา Spider-Man ออกมาก่อนแล้วกัน ผมเอามาตั้งเป็น prop สำหรับการโพสท่าเฉยๆนะครับ นี่คือ The Undertaker Undertaker เนี่ยเป็น character ที่เรียกได้ว่ามีกิมมิคดังๆ แบบ 3-4 กิมมิคที่แบบอาจจะใกล้เคียงกัน แต่ว่าจะมีชุดการแต่งกายที่ต่างกันอย่างชัดเจนตั้งแต่ยุคแรก ๆ ที่เขาจะแบบใส่ถุงมือใส่อะไรมาใช่ไหมเป็นผีดิบ แล้วก็สักพักก็เป็นพวก Ministry of Darkness ก็จะมีชุดหนึ่งจะมีชุดก่อน Ministry of Darkness ที่แบบว่าช่วงปี 98 เป็นชุดที่แบบใส่เหมือนเป็นเกราะเท่ๆเลยช่วงตีกับเคนช่วงนั้นนะฮะ แล้วก็มาเป็นช่วง American Badass ที่เขาไป ขี่มอไซค์นะเป็นช่วงที่ผมชอบมากๆ ถึงแม้ผมจะเกิดไม่ค่อยทันก็เถอะ แต่ว่าย้อนกลับไปดูแล้วชอบมาก แล้วก็มีกิมมิกหนึ่งชื่อ Big Evil เป็นปี 2003 ที่เขาเป็นตัวร้ายครับ Turn Heel ในช่วงนั้นก็จะคล้ายๆ American Badass แหละ แต่ว่าแบบเพลงเปิดตัวไม่เหมือนกัน การแต่งกายจะต่างกันนิดนึง แล้วก็มากลับมาเป็นยุค Dead Man ยาวๆ แบบยาวๆ ตั้งแต่ 2004 ถึง 2020 นะฮะ กว่าเขาจะกลับไปเป็นลุค American Badass อีกครั้งในการเจอกับ AJ Styles ในแมตช์สุดท้ายของเขา Graveyard Match นะครับ หรือ Boneyard Match วะจำไม่ได้ น่าจะ Boneyard Match แล้วก็นั่นแหละเป็นการจบอาชีพ ซึ่งชุดของ Action Figure เนี่ยที่ทำออกมาเนี่ยส่วนใหญ่เลยแบบเกิน 15 ตัวมั้งของ Undertaker ก็จะเป็นกิมมิคผีดิบนะฮะ แล้วก็จะมีแค่บางตัวที่เป็น American Badass ซึ่งผมโคตรอยากจะได้ ไม่รู้จะหาจากไหนนะฮะ แบบตอนนี้ก็ลองหาซื้อออนไลน์เอา ถอดหมวกกันก่อนนะครับ พอถอดหมวกมาจะเห็นได้ว่า Undertaker จะเป็นเวอร์ชั่นผมสั้นนะครับ ซึ่งจะต่างกับใน WrestleMania ครั้งที่ 32 ที่เขาเจอกับปีนั้นเจอใครเจอ Shane McMahon ก็จะเป็น Undertaker ผมยาวนะครับ แต่ว่าฟิกเกอร์ตัวนี้เนี่ยทำออกมาก่อน WrestleMania ครั้งที่ 32 เพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัว Undertaker ของ WrestleMania ครั้งที่ 31 ก็จะสร้างความประหลาดใจนิดนึงสำหรับคนที่แบบไม่ได้ทันซื้อในปีนั้น อย่างผมเนี่ยตอนแรกก็ซื้อมา เอ๊ะทำไมกล่องมัน 32 เปิดออกมา เอ๊ะมันทำไมมันเป็นทรงผมทรงนี้วะ ทั้งที่ปีนั้น Undertaker ผมยาวแล้ว แล้วค่อยมา research แล้วรู้ว่าฟิกเกอร์มันทำออกมาก่อนนั่นเอง แล้วก็เป็นตัว Undertaker เวอร์ชันที่สู้กับ Bray Wyatt ใน WrestleMania ครั้งที่ 31 นะครับ เพราะว่าตอนนั้นเขาก็หายไป 1 ปีหลังจากเสียสถิติให้กับบร็อกเลสเนอร์ใช่ไหมใน WrestleMania แล้วก็กลับมาอีกครั้งพร้อมกับลุคผมสั้นนั่นเองครับ เราจะมาถอดชุดของเขาออกกันก่อนนะครับ ก็จะถอดไม่ค่อยยากเท่าไหร่ นี่คือโมเดล Undertaker นะครับ เรียกได้ว่าเป็นโมที่ดูดีแหละ คือ Undertaker Figure เนี่ยหลายๆตัวจะใช้โมเดลเดียวกัน เพราะว่าหุ่นเขาไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนะครับ แบบจะมีต่างกันบ้างบางตัวที่แบบว่าตรงนี้อาจจะลีบกว่านิดนึง แล้วก็นี่คือไฮไลท์คือรอยสักที่ Mattel เนี่ยเก็บงานมาค่อนข้างดี คือ Undertaker เป็นคนที่เขาสักเยอะมากๆครับ แบบสักทั่วทั้งแขน แล้วก็นี่ จะเห็นได้ว่ามีการเก็บรายละเอียดสีมาด้วย คือจะไม่ได้แค่แบบสาดสีดำกับสีเนื้อมา แต่ว่าจะแบบว่ามีสีแดง มีรายละเอียดขึ้นมา แล้วก็นี่คือรูปอะไรวะ ดูไม่ค่อยออกเนี่ยผมไม่ค่อยเข้าใจเรื่องรอยสักมากเท่าไหร่ รอยสักที่คอนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งก็อันเนี้ยผมอยากรู้เหมือนกันว่า ถ้าไปซื้อตัวที่เป็น American Badass ในยุคแบบต้นปี 2000 เนี่ย ตรงที่คอเนี่ยจะยังเป็นชื่อภรรยาเก่าเขาอยู่หรือเปล่า คือแต่ก่อนเนี่ย Undertaker เขาเคยแต่งงานนะครับ แล้วก็มีภรรยาชื่อซาร่า แล้วก็สักไว้ที่คอเขียนว่าซาร่าจนหย่ากัน ไม่แน่ใจว่าหย่ากันในปีไหน แต่ว่าพอหย่ากันปุ๊บก็เขาก็ไปสักอย่างอื่นมาทับ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นเวอร์ชันที่สักทับไปแล้วนะฮะ รายละเอียดรอยสักค่อนข้างสวยนะฮะ คือถึงแม้ผมจะไม่ค่อยเข้าใจมันมากก็เถอะ แต่ว่าก็มันก็เท่ดีอันนี้ ตรงนี้เป็นหัวกะโหลกจะพอดูออกอยู่ มีรอยสักที่คอข้างหลังนะครับ เป็นเหมือนรูปอะไรก็ไม่รู้นะไม่รู้จริงๆ รายละเอียดหน้านะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าหน้าค่อนข้างเหมือนเลยนะ คือเหมือนแบบ Undertaker เลยเขาเป็นคนหน้าผากกว้าง แล้วก็ช่วงนั้นผมสั้นก็จะประมาณนี้เลย หน้ามีความดุและใจดีในทีเดียวกันนะครับ มีหนวดมีเขา ซึ่งเมื่อเราจับดูเนี่ยจะเห็นว่า หนวดเนี่ยจะมี texture ก็คือจะไม่ใช่การแบบ paint ด้วยสีแต่จะเป็นแบบเหมือนทำมาเป็นหนวดนะฮะ ตาสีฟ้านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามาร์คคาราเวตัวจริงเขาตาสีอะไรนะ ก็เป็นรายละเอียดหน้าที่ค่อนข้างดีนะ คือถึงแม้ว่ามันจะดู อ่อนกว่าวัยหน่อยนะ เพราะ Undertaker ตัวจริงก็อายุเยอะมากแล้วเกิน 50 แล้ว แล้วก็ในตอน WrestleMania 31 ก็น่าจะ 40 กว่าหรือ 50 กว่าแล้ว ซึ่งเขาก็น่าจะต้องแบบมีรอยย่นมากกว่านี้ ซึ่งอันนี้ก็ทำหน้ามาค่อนข้างเนียน จะเหมือนคนวัยแบบ 20 กว่า 30 จะเห็นได้ว่านี่มีรายละเอียดของกล้ามนะครับ คือคนที่แบบมีกล้ามแล้วแบบว่าเห็นรอยเห็นซี่โครงนิดนึง ตรงกล้ามอกเก็บรายละเอียดค่อนข้างดีนะ แล้วก็ ตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่อาจจะทำให้มันไม่สวยนิดนึงก็คือตรงส่วนประกอบระหว่างแบบท่อนหน้าท่อนหลังประกอบกัน แล้วมันจะไม่ได้แน่นพอแล้วเหมือนเขาไม่ได้ทำอะไรมาปิดทับนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นรอยแหว่งชัดเจน เสื้อก็จะมีรอยยับนะครับ มีรอยยับมีอะไรเหมือนกับเสื้อจริง ๆ ที่ควรจะเป็น แล้วก็กางเกงก็มีรอยยับเป็นสีดำหมดนะฮะแล้วมีเข็มขัดสีดำลงมาที่ช่วงขานะครับ ก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากเพราะเขาเป็นชุดแบบยาวๆของเขาอยู่แล้วนะ เป็นชุดสีดำหมดเลยก็รายละเอียดค่อนข้างดี ถุงมือนะครับ Undertaker เป็นคนที่ค่อนข้างจะชื่นชอบพวกแบบกีฬาต่อสู้แบบเขาเคยไปดู MMA ไปดู UFC ถึงติดขอบสนามนะครับ แล้วเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เหมือนเคยได้ยินว่า skill การต่อยเนี่ย skill แบบ fist เนี่ยแบบดีที่สุดคนหนึ่งเลยใน WWE นะฮะเขาก็เลยจะชอบใส่ถุงมือที่เหมือนถุงมือมวย ก็อันนี้ถือว่าเก็บรายละเอียดค่อนข้างดี ถ้าใครเคยเห็นพวกถุงมือต่อยมวยเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีแบบนูนๆตรงนี้ด้วย ซึ่งนี่ก็ ทำมาเหมือนกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น detail ที่น่าประทับใจเลยทีเดียวสำหรับ Mattel นะฮะ มาดูที่เสื้อคลุมกันบ้าง เสื้อคลุม Undertaker เนี่ยก็จะมีรอยตะเข็บเป็นรอยเย็บที่เห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็ วัสดุเนี่ยผมจับดูไม่แน่ใจน่าจะเป็นผ้ามั้งน่าจะเป็นผ้า คือเป็นผ้าแบบผ้าลื่น จะทำมาให้มันแบบ ใส่ไม่ยากเกินไป นี่เป็นข้อดีมากๆเลย ข้อดีมากๆสำหรับฟิกเกอร์เซตนี้ตัวนี้นะฮะ คือเราจะสามารถใส่มันเข้าไปได้ไม่ยาก มันจะไม่ใช่พวกแบบพลาสติกแข็งที่แบบลำบากในการใส่นะครับ ซึ่งก็ อันเนี้ยอาจจะลำบากนิดนึงตอนขั้นที่แบบเราต้องใส่แขนในข้างหนึ่งเราจะต้อง บิดให้มันผิดรูปนิดนึงนะฮะ แล้วก็ค่อยไปดัดข้างในตรงนี้แล้วก็นี่ใส่เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะสามารถเอาเสื้อเนี่ยปิดตัวได้ แล้วก็พับตรงคอนิดนึงนี่ เป็น Undertaker ใส่ชุดนะครับ มากับหมวก ที่เป็นหมวกแบบเอกลักษณ์ของ Undertaker จะเห็นได้ว่า ทำรูปทรงข้างในมาด้วยนะครับ ว่าแบบเราควรจะใส่ด้านไหน ปุ๊บใส่เข้าไป คือพอใส่ปุ๊บเนี่ยเราถ่ายมุมนี้นะจะไม่ค่อยเห็นหน้าแล้วเพราะเขาจะปิดหน้าลงมา โอเคเพราะฉะนั้นเราจะเอาหมวกออกก่อนนะครับ เพื่อกลับมารีวิวที่จุดขยับกัน ก็ไม่รู้จะใส่ชุดให้ดูอีกรอบทำไมนะพอใส่แล้วก็ต้องถอดอยู่ดี มา จุดขยับของ WWE Elite นะครับ ก็จะมีหัวที่หมุนได้ 360 องศานะครับ ขึ้นลงได้เล็กน้อย ช่วงตัวบนก็จะนี่เป็นเอกลักษณ์ของ WWE Elite ที่จะคล้ายกับ Marvel Legends บางตัว ก็คือจะเป็นแบบ จุดขยับแบบนี้นะ เหมือนเป็นตัว U คว่ำ ก็จะก้มได้ จะเงยได้ แต่จะเงยได้แบบกึกหนึ่งประมาณนี้ ข้อดีก็คือเวลาเราดูไกลๆเนี่ยเราจะแบบมันจะดูกลมกลืน อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นตัวที่ใส่ชุดสีดำได้ คือถ้าเป็นนักมวยปล้ำคนอื่นที่แบบเป็นเนื้อหมดเลยเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าเออแม่งมีตรงนี้ชัดเจน ถ่ายรูปออกมาก็จะเห็นอันนี้ชัดเจน แต่ว่าพอเป็น Undertaker ที่ใส่ชุดอยู่แล้ว มันก็จะดูกลมกลืนกว่า ครับ ก็จะเงยได้ประมาณนี้ ช่วงตัวล่างนะครับก็ หมุนได้ 360 องศาเลย อันนี้ลืมบอกโหรายละเอียดกางเกง มีกระเป๋าข้างหลังด้วยแม้มันจะแบบยัดเข้าไปไม่ได้ก็เถอะ แต่ว่ามันมี texture นะ คือแบบว่าไม่ได้แบบแค่ paint มา ช่วงขานะครับเป็น มันสามารถหลุดออกมาได้เป็นแบบประกอบเข้าไปนะ ไม่ได้เป็น ball joint แต่เราก็มีอิสระในการขยับเยอะอยู่ ขึ้นลงได้ ไม่ฟรีเกินไปด้วยอันนี้ที่ผมชอบมาก มันไม่หลวมเกินไป หมุนได้ 360 องศานะครับตรงนี้ เข่านะครับเป็น double joint นี่คือความสุดยอดของ action figures งอได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถทำท่า signature ของ Undertaker ได้ นี่ ถึงแม้มันจะไม่เหมือน 100%แต่ว่านี้ก็ นี่เราสามารถเอาเขามาทำท่านี้ได้ ซึ่งก็ค่อนข้างดีเลย ถ้าเทียบกับแบบฟิกเกอร์ของบางค่าย เช่นแบบพวก Mortal Kombat ที่จะเข่าขยับได้ไม่เยอะเท่านี้นะครับ ช่วงขาล่างนะครับก็จะไม่มีจุดขยับอะไรมาก มีแค่เท้าที่หมุนได้ แล้วก็บิดซ้ายบิดขวาได้นี่สุดยอดมาก แล้วก็งอขึ้นลงได้นิดหน่อย แต่ว่ามันจะติดตรงกางเกงนะครับ ก็พอเข้าใจได้ ลืมพูดถึงมือเลย มือข้างนี้ครับจะทำมาอ้าอย่างนี้นะ เหมือนเอาไว้ให้ pose ท่า chokeslam โดยเฉพาะเลย เพราะว่ามันค่อนข้างเป็นมือที่อ้ากว้างเกินจะแบบถืออาวุธอะไร ซึ่งผมก็ไม่รู้นะ ผมไม่เคยมีฟิกเกอร์ มวยปล้ำตัวที่มากับอาวุธก็ไม่รู้ว่าแบบมือถืออาวุธควรจะกว้างแบบไหน อันนี้อาจจะเป็นมือถืออาวุธเพราะว่ามันเปิดมาระดับหนึ่ง นะครับ พูดถึง กล่องกันบ้างดีกว่า ตัวนี้เป็นหนึ่งในฟิกเกอร์ไม่กี่ตัวที่ผมยังเก็บกล่องไว้นะครับ นี่นะครับคือโอ้ใกล้ไป นี่คือกล่องของ WWE Elite Wrestlemania 32 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันมีโลโก้ของ WrestleMania ครั้งที่ 32 นะครับ พื้นหลังก็จะเป็นค่อนข้างสวยนะ มีโลโก้ WWE มีแสงพลุไฟข้างหลัง แล้วก็ชื่อ Undertaker ตรงนี้นะครับ Undertaker Elite Collection เป็นหน้าของ Undertaker เวอร์ชันผมสั้นด้วยดีมากเลย ค่อนข้างเป๊ะกับ WrestleMania 31 นะฮะ ข้างๆก็จะเป็นรูปเดิมตรงนี้มีรอยที่ผมทำขาด ข้างหลังนะครับ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตัวของผมเนี่ยเป็นลายเซ็น คือผมไปดูแบบรีวิวของต่างประเทศเนี่ย ตัวเนี้ยส่วนใหญ่ข้างหลังเนี่ยจะเป็นข้อมูล เป็น Undertaker สูงเท่าไหร่ เป็นชุดจาก ปีอะไร ประวัติสั้นๆ อะไรเงี้ย แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตัวเนี้ยถึงเป็นลายเซ็น อันนี้งงมากจริง เพราะว่าตอนที่ซื้อมาผมก็ไม่รู้นะว่ามันตัวอื่นไม่เหมือนกัน ตัวนี้ผมไปได้มาจากToys R Us สาขาหนึ่งในแคนาดานะครับ ตอนไปเที่ยวแคนาดาเมื่อปี 2016 ปลายปีนะครับ ก็ เป็นโซนฝั่งตะวันออก เอ้ยไม่สิ เป็นโซนแคนาดาฝั่งตะวันตก ก็คือตอนนั้นเป็น road trip จากฝั่งแวนคูเวอร์ขับไปแบมนะฮะ ก็ได้แวะซื้อของเล่นแวะเที่ยวแวะอะไร ข้อมูลข้างล่างนะครับ ก็นี่เป็นของ Mattel ที่ผลิตปี 2015 นะครับ Made in China แต่เป็นของ Mattel Canada เหมือนตัวบริษัทจะอยู่ที่ รัฐออนตาริโอนะฮะ เมืองมิสซิสซอกาไม่รู้จักเหมือนกัน ก็ถือว่ากล่องค่อนข้างสวยนะ ผมค่อนข้างชอบกล่อง แต่ว่าความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่า เอาจริง Mattel เนี่ย ถ้าจะทำ figure สำหรับ WrestleMania ครั้งแต่ครั้งหนึ่งออกมาเนี่ย น่าจะทำให้เป็นแบบเป็นตัวชุดจากปีนั้นไปเลยอะไม่ใช่แบบว่ามาทำล่วงหน้า เอ้ยฉันจะโปรโมท 32 นะทำกล่องเป็นลาย 32 แต่ว่าเป็นชุดเป็น attire ของ 31 นี้ คือผมก็จะค่อนข้างขัดใจนิดนึง แต่ว่าก็เข้าใจแหละว่าจุดมุ่งหมายเขาคืออะไรนะ แต่ก็อาจจะแบบขัดกับความรู้สึกนิดนึง ถ้าเป็นผม ถ้าสมมติเป็นผมเป็นคนออกไอเดียนะ ผมก็จะแบบเอ้ยไหนๆคุณก็มี wave Elite ออกมาหลายๆ wave อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะทำตัวย้อนอดีต ก็ใส่ใน wave Elite ทั่วไป แล้วถ้าจะทำตัวสำหรับ WrestleMania ปีนั้นออกมา ก็อาจจะขายแบบ ทีหลังก็ได้ คือมวยปล้ำมันเป็นบทใช่ไหมอันนี้หลายคนน่าจะรู้มันเป็นบทอยู่แล้วแบบบางทีเขาน่าจะคุยกับฝ่ายครีเอทีฟว่าเอ้ยใน WrestleMania ครั้งนี้ สมมติจอห์นซีน่าจะใส่ชุดนี้นะ เพราะฉะนั้นคุณไปทำ figure เตรียมเลย แล้วก็จบ WrestleMania สักสัปดาห์ปุ๊บออกขายเลยอย่างนี้ เพราะว่าคือถ้าออกขายมาก่อนมันก็จะดูไม่เนียนใช่ไหมมันจะดูแปลกๆว่าเฮ้ยคุณรู้ได้ไงว่าเขาจะใส่ชุดนี้ ยิ่งตัวละครบางคนเนี่ยมันจะแบบมีชุดพิเศษสำหรับ WrestleMania เปิดตัวมาเป็นชุดพิเศษอีกด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็แบบ น่าจะลองไปเตรียมกันก่อนนิดนึง แล้วก็ทำขายแล้วก็พร้อมกับกล่องที่แบบว่าตรงกับอีเวนต์นั้นจริงๆนะครับ เราจะมา size comparison กันกับ action figure ตัวอื่นนะครับ คือสเกลของ WWE Elite เนี่ยจะค่อนข้างใหญ่ นี่ถ้าเทียบกับ Marvel Legends Spider-Man เนี่ยจะเห็นได้ว่า โอ้โห สูงเท่าไหล่นะฮะ เท่าแค่ไหล่ของเขาเท่านั้น แต่ว่าถ้าเทียบกับ Marvel Legends บางตัวที่เป็นตัวสเกลใหญ่อยู่แล้วอย่าง Thor ถ้าไม่นับหมวก Thor เนี่ยก็จะแบบสูงแทบจะเท่ากันเลยทีเดียว แล้ว Thor เหมือนเป็นสเกลที่ใหญ่กว่าด้วยแบบดูจากแขน โอ้โห คนละไซส์เลย แต่ก็เข้าใจอันนี้เป็นตัวการ์ตูนนะ เป็นตัวละครที่แบบว่าเป็นเทพเป็นอะไรอยู่แล้ว แล้วก็ขนาดตัวจะแล้วแต่คนวาดไปอีกนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะแตกต่างกันนิดนึง ก็จะถือว่าเป็นสเกลทั่วไปของ WWE Elite แหละครับตัวนี้ มาดูกันว่าเขาจะถือ โยเนียได้ไหม จะฟิตเข้าได้ไหม ได้ซะด้วยนะ โอเค ค่อนข้างแปลก แต่ว่าไม่เป็นไร ก็สรุปนะครับ ตัวนี้เป็น Action Figure ที่ผมชอบมากตัวหนึ่ง แล้วเป็น Action Figure มวยปล้ำตัวเดียวที่ผมมี เพราะว่า หลังจากนั้นก็ไม่เคยได้เห็นตัวอื่นมากเท่าไหร่ คือผมนะอยากได้เคนมากๆ แล้วก็ WWE Elite เนี่ยทำเคนออกมาแบบเท่ทุกตัวสวยทุกตัว แล้วก็ เหมือนจะเคยได้ยินว่ามันหายากทุกตัวอีกด้วยนะครับ ก็รู้สึกเสียดายนิดนึง แต่ว่าก็ นั่นแหละ สักวันหนึ่งก็อาจจะ หาโอกาสซื้อมาให้ได้ เพราะว่าช่วงนี้ก็แบบไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วนะครับ หรือจะไปตามหาในห้างเนี่ยก็คงไม่เจอตัวที่แบบขึ้นชื่อว่า rare อย่างเคนสำหรับ Undertaker ตัวนี้ให้คะแนนนะครับผมให้ประมาณ 9 เต็ม 10 แล้วกัน 9 เต็ม 10 เพราะว่าถ้าจะขัดใจตรงไหนก็จะขัดใจเรื่องของมือเขามากที่สุดแหละว่าใน accessory เนี่ยคุณก็จะไม่ให้อาวุธอะไรมาอยู่แล้ว มาแค่ชุดอย่างเดียวเนี่ยคือ WWE Elite บางตัวเนี่ยมันจะให้แบบให้ค้อนให้เก้าอี้ให้อะไรมาถือใช่ไหมแต่ตัวนี้คุณไม่ให้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ทำไมไม่ทำให้เขากำหมัดไปเลยว่ากำหมัดต่อยไปเลย มือนึง chokeslam เข้าใจอีกมือกำหมัดไปเลยดีกว่าเนาะนอกนั้นก็ถือว่าดีหมดแล้วไม่รู้จะติอะไรก็เป็นตัวที่ perfect มากตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้กันนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์เพจทั้ง2เพจของผม แล้วก็กด ไลค์กดแชร์กด subscribe channel YouTube otakuultra กันด้วยนะครับ จะเริ่มทำ figure ทำคลิปรีวิวออกมามากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะฮะเผื่อแบบอยากเห็นรีวิวอะไร หรือว่าใครที่แบบสะสม action figure มวยปล้ำอยู่แล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์กันได้ว่าแบบชอบตัวไหนมีตัวไหนอยากได้ตัวไหนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ